คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองแปดแปดแปดทับสองห้าสี่เก้า เรือขนส่งสินค้าเกิดการขัดข้องระหว่างขนส่ง โจทก์ว่าจ้างจำเลยที่หนึ่งขนส่งสินค้าทุเรียน โดยทั้งสองฝ่ายคาดว่าสินค้าจะถึงแดนไต้หวันไม่เกินวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แต่เรือที่ใช้ขนส่งสินค้าเกิดขัดข้องกลางทางไม่สามารถเดินทางต่อได้ จึงขนส่งสินค้าพิพาทกลับ และมีการสำรวจความเสียหายเสร็จสิ้นเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หลังจากนั้นโจทก์และจำเลยที่หนึ่งเจรจาเรื่องค่าเสียหายกันเรื่อยมา โดยมีหนังสือตอบโต้กัน ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นอายุความ หนังสือของจำเลยที่หนึ่งที่มีถึงโจทก์ลงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตามเอกสารหมายจเจ็ดมีเนื้อความว่า ยินยอมให้ขยายเวลาออกไป สาม เดือน จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หนังสือของจำเลยที่หนึ่งทำขึ้นก่อนระยะเวลาหนึ่งปี นับแต่เวลาอันควรส่งมอบสินค้าพิพาทสิ้นสุดลง การตีความการแสดงเจตนานั้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ให้เพ่งเล็งถึงเจตนาอันแท้จริง ประสงค์จะให้มีผลเป็นหนังสือยินยอมว่าจะไม่ยกอายุความขึ้น เป็นข้อต่อสู้ในกรณีที่โจทก์ฟ้องคดีต่อศาล ภายในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และความยินยอมนี้ใช้บังคับกันได้ตามพรบรับขนของทางทะเล มาตรา สี่สิบเจ็ด ฟ้องโจทก์สำหรับจำเลยที่หนึ่งจึงยังไม่ขาดอายุความ ประเด็นที่สอง ประเด็นเรียกร้องค่าเสียหาย พรบการรับขนของทางทะเล พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มาตรา ห้าสิบแปด วรรคหนึ่ง คำนวณความรับผิดชอบของผู้ขนส่ง หนึ่งหน่วยต่อ หนึ่งหมื่น บาท เป็นเงิน สิบสองล้านหกแสน บาท สูงกว่าวรรคสองที่คำนวณน้ำหนักสินค้า สามสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม คิดเป็น สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ต้องรับผิดชอบจำนวนที่สูงกว่า แต่ความเสียหายของโจทก์มีเพียง สองแสนหกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าจุดห้าหก บาท ต่ำกว่าจำนวนความรับผิดที่กฎหมายกำหนด จึงเอาตามความเสียหายนั้นตามมาตรา ห้าสิบแปด วรรคสอง จำเลยจึงต้องรับผิดชำระเงินจำนวน สองแสนหกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าจุดห้าหก บาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า นับแต่วันฟ้อง สรุป จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สอง แปดแปดแปดทับสองห้าสี่เก้า โจทก์ว่าจ้างให้จำเลยขนส่งสินค้าทุเรียน แต่เกิดเหตุขัดข้องกลางทาง ทำให้ไม่สามารถเดินทางต่อได้ ทำให้ได้รับความเสียหาย โจทก์จึงมีการฟ้องจำเลย โดยได้เจรจาค่าเสียหาย โดยจำเลยต้องชำระเงินค่าเสียหายเป็นจำนวน สองแสนหกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าจุดห้าหก บาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า บาท